ครับบางหันก็ขอขอบคุณโอ้เอาหลายครับเป็น10กว่าคมบ่าวต้อม
ครับพ่ออุ้ย
ทั้งจับมาใหม่ทั้งหยังไป ส่งให้ว่าส่งซุมือ
ครับพ่อ
รถ3คันไปส่งถึงเมื่อครับกาฬสินธุ์4-5หม่องแล้วก็
ครับ
มายันผาขาวอันไอ้นี่ครับหนองหินนี่ก็บ้านตาดคาบ้านหยังครับขอบคุณคุณพ่อเด้อเอาเพื่อนน้ำพ่อสมบูรณ์ก็ให้ ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานตลอดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณคุณพ่อหนึ่งอยู่สาวัตถีครับผมอยู่ตำบลสาวัตถี
ครับพ่อ
เอาแม่ลูกไปแม่ลูกมาตรฐานเลยครับลูกดีแล้วก็พ่อหนึ่งก็อยู่นี่แหละครับอยู่อัน อำเภอบ้านฝางอำเภออะไรครับ FC เกาหลีก็มีคมหนึ่งครับผมไปลงให้พ่อแม่เลี้ยงลูกมาตรฐานขนาดครับขายเพิ่น32เรียบร้อยจำโอ้บอกเพิ่นว่าลูกหลานเอ้ยจะหาเงินมาบ้านมาซองลูกหลานโชคหมานอีกปีหน้าเพิ่นก็กลับมาซั่นว่าขอบคุณหลายๆ
ครับ
FC ที่ผ่านมาบ่าวต้อมก็นี่ก็มื้อนี้ก็พ่อสมบูรณ์กับบ่าวต้อมก็ขอ กราบลาพี่น้องทุกคนก็ให้ติดตามไปเรื่อยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับพ่อ
ตัวแรกฮอดตัวสุดท้ายครับล่ำมวนไปนาหลุดหลายไปนาครับผม ผู้ใดติดตามพ่อสมบูรณ์แล้วครับเดี๋ยวนี้ครับมีรถขนย้ายให้ครับมีต้องการยกขนย้ายงัวควาย เรียกแลกเปลี่ยนซื้อแลกขายกันพ่อต้อม
ครับพ่อ
มาผู้ใดอยากเปลี่ยนแม่นั่นแม่นี่มีควายเถิกไงอยากเปลี่ยนควายเถิกน้อยเถิกอยากเปลี่ยนแม่ม่านควายจังไดก็เปลี่ยนกันได้ครับผม
โอ้ พ่อคือเนี่ยคือพ่อ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ
ครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนครับผมแล้วก็มี
โอ้
ครับบ่าวต้อมครับเมื่อนี้ก็ ขอต้อนรับสู่สอสมบูรณ์ฟาร์มคือเก่าครับผมบ่าวต้อมครับ
พ่อคลิปนี้เขามีจากรายการครับ
มีอยู่6รายการบ่าวต้อมครับ
เอาสั้นให้พ่อทิมที่อยู่และเบอร์โทรนะครับ
ครับผมเบอร์โทรของฟาร์มสอสมบูรณ์ฟาร์มก็คือ 0650101505 ครับอยู่บ้านฝั่งแดงครับตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
เอาพ่อขอรายละเอียดของแม่แรกครับ
ครับ แม่แรกก็คือแม่นี่เป็นสายเพชรอุดรบ่าวต้อม เป็นลูกตัวเมียครับ ลูกตัวเมียครับนี่ลูกตัวนี้นี่ก็คือลูกตัวที่สองครับผม ครับสถานะนี่คือเดี๋ยวนี้ท้องว่างอยู่บ่าวต้อมคือลูกเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ
พ่อความสูงเป็นหลายบ่ครับ
ความสูง138บวกลบบ่าวต้อมบวกลบไว้เส้นหนึ่งก็ได้ครับ37บวกลบก็ได้ครับ
แต่ว่าการใจลูกเพิ่นเด็ดคักนะพ่อเนาะ
ครับสุดยอดแล้วครับเพิ่นนี่ถือว่าหน้าตาดีนะเขานี่คือคันซ่อนใหญ่บ่าวต้อม
โอ้ยพ่อหน้าตาเพิ่นงามเลยครับ
ครับ ครับ คือเขาที่ก็หายากเลยบ่าวต้อม
โอ้พ่อ
นี่แหละครับหน้าตาครับ
หน้าตาเพิ่นอลังการเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเพราะว่าแข้งขาว่าข้อบ่าวต้อม เล็บครับมักเพิ่นนี่เป็นคนมักยกบ่าวต้อม
โอ
ยก้ดีมากเลยครับ
ยพี่น้อง
แข้งขาดีบ่าวต้อมหางดีมัดครับผม
พ่อขามันก็ทึมดีเนาะ
ครับขาใหญ่เล็บใหญ่บ่าวต้อมเล็บงามสวยงามครับผม
โอ้ยพ่อเรียบแม่ครับ
ครับเล็บหน้าเขาแห้งคักบ่าวต้อมเบิ่งหน้าตาแล้วครับ นี่คือสายเพชรอุดรบ่าวต้อม
พ่อผมมองว่าหน้าตาเพิ่นคือไปทางควายใหญ่เลยไหมครับพ่อ
ครับผมพันธุกรรมดีได้บ่าวต้อม คือควายตะกี้เพิ่นก็สิเสื่องไว้แน่คือบ่ได้กินอาหารข้นบ่กินหยังที่นั่นนะบ่าวต้อม แต่ว่าก็ส่งลูกเด็ดบัดสุโตครับผมเอี้ย
เอาพ่อเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
เพิ่นนี่เป็นลูกเก้ายอดบ่าวต้อมเอี้ยเพิ่นทั้งคักเลยครับเป็นลูกตัวเมียครับผมตัวนี้ครับ
เอาพ่อเพิ่นให้ลูกดีดีได้หรอพ่อ
ให้ลูกดีมากเลยครับผม
เนาะ โอ้ยพ่อกระดูกแข้งขาเพิ่นได้จากแม่มาเต็มๆเลยครับ
ครับได้จากแม่มาเต็มๆครับผม
พ่อจากเดือนแล้ว
อันเพิ่นนี่ได้3 เดือนหน่อยๆนะว่าตั้ม3 เดือนพอดีครับผม
3 เดือนนะครับ แม่ท้องว่างนะครับ
ครับผมใกล้สิขึ้นแล้วว่าตั้ม
โอ้พ่อคือแม่ลูกเป็นตะเลี่ยงนะครับแม่ลูกที่ค่อนข้างจะทรงลูกดีพี่น้อง
ครับเป็น ครับส่งลูกดีครับ
พ่อราคาพ่อเปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้ 47,000 บาทว่าตั้ม
แม่ยังไงกับลูกสาวเดินตามนะครับตัวเมีย
ครับแม่ใหญ่ๆนะครับผม ครับผมแต่แม่ม่านว่าท่านปันนี่เพิ่นก็เปิดอัน คือเก่าครับ59ก็มีแหละครับแต่ว่านี่เขาเห็นลูกแล้วครับ
แมนครับพ่อ
ลูกก็ลูกดีครับผมนั่นเพิ่งเบื้องขาแล้วบ่าวต้อมมันลูกเพิ่น ลูกดีมากเลยครับ
พ่อผมมองว่าโครงสร้างกระดูกเพิ่นใหญ่ไหมครับ
ครับผม
เนาะ
ครับ
เป็นควายที่อ้างหนาลึกนะครับ
เป็นกล้วยอ่างหนาเป็นกล้วยเลี้ยงง่ายครับนี่ครับ นะ
โอ้ยพ่อเลี้ยงแบบนี้แหละครับคือเพิ่นจะได้คืนทุนเร็วไหมครับเนาะพ่อเนาะ
ครับผมขึ้นทุนแล้วบ่าวต้อม
ลูกสาวใหญ่มากก็เป็นราคานะครับ
ครับเป็นราคาครับซื้อ จอยมาอ้วนถือว่าดีได้บ่าวต้อมดีก็ซื้ออ้วนมาจอยครับผม ครับ ให้ว่า ซื้ออ้วนแพงบ่สู่ซื้อจ้อยถึกได้บ่ต้อม
ครับผม
ถือว่าอังซั่นเลยครับผมนี่ครับบ่ ถือว่ามาดีบ่ต้อมเลยครับ
โอ้ยพ่อ
จุงย่างงามย่างสวยงามครับผม
ผมมักน้ำยุครับพ่อ
ครับ
หน้าตางามรูปทรงเพิ่นได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับผมเลี้ยงง่ายๆครับผม
โอ้ยพี่น้องสอนแข้งขาเพิ่นครับ
แข้งขาครับความอ่างความหนาความลึกถือว่าข้อถือว่ามาดีบ่ต้อมเนี่ย ครับ
พ่อเปิดไว้47,000เนาะ
ครับผมเปิดไว้ 47,000 บาทครับผม
ครับคันพี่น้อง มักราคาใดนะครับสู้เท่าใดให้คุยกับพ่อสมบูรณ์เด้อพี่น้อง
ครับ ครับคุยมาได้แล้วครับไก่ครับไก่กับส่งฟรีครับไก่กับบวกก็ซอยกันนิดนึงหรือบ่บวกกะแล้วจะคุยกันได้หรอพ่อต้อม
ครับพ่อเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับอย่าฝากว่าถึงว่าแพงเด้อคันพี่น้องมักให้โทรคุยกับพ่อสมบูรณ์ครับ
ครับ ครับหน้าตาเพิ่นครับ คือพันธุกรรมเพิ่นดีนะพ่อต้อมเพื่อว่าเพิ่นสิ เลี้ยงอยู่นำบ้านๆแน่บ่ได้กินอาหารมาแต่ใดก็เลยอยู่ในซ้ำนี้แต่ว่าถือว่าบ่ต่ำแล้วบ่ต่ำซ้ำ38บวกลบนี่ครับผม
พ่อซ้ำนี่ผมว่าพัฒนาได้อีกไกลครับเพราะว่าในการใจลูกเพิ่นดีแล้วไหมครับ
ครับถือว่า ครับผมถือว่าไปต่อได้บ่ต้อมถือว่า140นี่ถือว่าบ่อยู่ไกลได้บ่ต้อมนี่
ครับ
ซึ่งให้ลูกก็ถือว่ามาดีครับถือตัวนี้แนะนำเลยครับนี่ครับ
ครับพ่อ
ครับ
เอาไปพูดตัวไม่ครับพ่อครับ
ครับผม นี่คือรายการที่สองครับบ่ต้อมครับ
รายละเอียดเป็นไงครับพ่อ
รายการที่สองครับรายละเอียดคือแม่นี่เป็น แม่ลูกครับสูง137บวกลบบ่ต้อม รับประกันไว้36ก็ได้ครับดีบ่ดีได้สูงก็นั่นละบ่ต้อมให้เพิ่นไปเลย นี่คือลูกตัวเมียครับผมลูกตัวนี้คือตัวที่สองเนี่ยบ่ต้อมเนี่ย
ลูกตัวที่สองนะครับ
ครับผม
ลูกเพื่อนได้จากเดือนแล้วครับพ่อ
ลูกเพิ่นได้3 เดือนซ้ำมาหันละครับซ้ำตัวมาหันครับผม
3 เดือนเพื่อนเป็นลูกตัวใดครับ
ครับผม เพิ่นเป็นหลานของเก้าเจริญครับผมตัวนี้ครับเพราะว่าคุ้ยเพิ่นหลายเนี่ยบ่ต้อม
อ๋อ เกิดจากพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ครับเกิ
นะครับ
ดเป็นลูกชายเก้าเจริญครับผม เพิ่นก็มีศักดิ์เป็นหลานครับ
แสดงว่าแม่เพิ่นนี่ท้องว่างนะพ่อเนาะ
แม่เพิ่นก็อยู่พอคุ้มฝูงแล้วบ่ต้อมบ่การสิผสมแล้วแต่ว่าสิท่านพ่อตรวจท้องบ่ต้อม
อ๋อพอลูกเพิ่นยังน้อยอยู่นะครับพี่น้อง
เพราะว่ากล้วยเพิ่นก็มีพ่อพันธุ์คือกันครับผม พ่อพันธุ์ซื้อมื้อนี้มีบัดสุฟาร์มบ่ต้อม
ครับพ่อ
ครับบ่มีตัวขี้ลายเด้เพิ่นซื้อ 3-4 หมื่นก็บ่มัน ตอนน้อยๆเพิ่นเดี๋ยวนี้มันก็ เป็นตัว160 50กว่าของเพิ่นแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวนี้พี่น้องที่มีควายหลายๆนะครับก็ค่อนข้างจะเอาควายพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะพ่อเนาะ
ครับผมมันผสมน้ำพื้นมันผสมยากเด้บ่ต้อม
ไปไว้นะครับ แม่นพ่อคือเพิ่นจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายไหมครับ
ผสมยาก ประหยัดค่าใช้จ่ายครับมันเช็คกันเองเลยบ่ต้อม เรื่องเป็นสัตว์มันก็เลยแม่นยำนะบ่ต้อม
ครับพ่อ นี่เด้อพี่น้องหน้าตาเพิ่นนะครับหน้าตาถือว่าใช้ได้นะครับหัวกะโหลกใหญ่นะครับ
ครับผม ถือว่าหน้าตาดีหน้าเขาดีแล้วครับนะครับ ถือว่ามาดีครับผม
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนอยู่นะครับ
ครับ นี่ก็เป็นสายเพชรอุดรเนี่ยว่าต่ำหูยักษ์คือกันล่ะครับหูงอคือกันครับผม
พ่อก็ได้เพิ่นก็ได้เลี้ยงความอ่างความหนาเนาะ
ได้ความบางความหนาครับผมถือว่าลูกก็มาดีบ่ต่ำนี่ครับ มาดีมากครับผม
ราคาพ่อเปิดไว้ดีครับ
เพิ่นนี่เปิดไว้33,000 บาทบ่ต้อม
33,000 บาท
ครับผม
อุ้ยพ่อยังให้ต่ออยู่เนาะครับเนาะ
ถือว่ามาดีครับผมถือว่าให้ต่อครับผมลูกก็เป็นลูกตัวเมียถือว่ามาดีแล้วว่าต้อมนี่ขนาดคุ้ยหลายๆหญ้าบ่มียังถือว่าเพิ่นพันธุกรรมเพิ่นฉีกออกมาดีบ่ต้อม
ครับพ่อเอาวนให้พี่น้องในเบื้องจากรอบนะครับ
ครับผมเป็นเล็บเป็นหยังกะข้อกันหนาดีบ่ต้อม บ่ถือว่า
เล็บนี่ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อคัดมาแล้วครับทุกตัวนะครับพี่น้อง
ครับเล็บบ่ต้องห่วงครับผม ครับ
โอ้พ่อหางเพิ่นไหมครับ
ครับหางดีมากครับเป็นข้อเป็นนาดีมัดครับผมนี่ครับ
อุ้ย หางเพิ่นหลายคักไหมพี่น้อง
ครับเปิดไว้ 33,000กับใกล้ไกลกับ ใกล้กับส่งฟรีครับผมใกล้ไกลกับโทรมาคุยกันได้เลยครับนะครับ
ครับพ่อ
33,000ก็ถือว่าดีก็มาหันเนาะบ่ต้อม
โอ้พ่อในราคาซ้ำมีกับตัวควายได้ขนาดนี้ผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ครับผม ใช้ได้ครับผมยังต่อรองได้อีกด้วยครับ
แม่เพื่อนว่าไม่ได้น้อยไหมพี่น้องแม่เพื่อนก็ถือว่าแม่ใหญ่นะครับ
ครับบ่น้อยครับ บ่แม่นว่ามองหันคือหามต่อบ่ได้ว่าครับผมต่อ คุยกันได้คือบัตรราคาครับผม คิดว่าหันกับบ่มีผู้มาเบิ่งจักคนประจำเองจะส่งเลยครับมีแต่ว่าดีบัตรโตครับผม
โอ้พ่อคือเพื่อนกับเสียใจเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับเสียใจเฮากับลูกก็ถือว่ามาดีบัตรโตว่าต้อม กับมีแต่ลูกตัวเมียแล้วก็ราคาประหยัดได้บ่เจ้าคันเพิ่นนี่คันมันแต่แม่เพิ่นก็ขาย37ได้อย่างกี่ไร บางจังว่าฮอดขายฮอด4บ่ต้อมนี่
แม่นครับพ่อ อุ้ย
ห่างซั่นหรอครับ
แม่นครับพ่อพ่อหาควายแบบว่าคล้ายๆว่าเป็นตะเลี่ยงแล้วกันราคา
ครับผม
พอฟังนะพ่อ
ให้เพิ่นเลี้ยง4-5 เดือนให้เพิ่นได้กำไรเติบจังซี่นะว่าต้อม
ครับ
บ่แม่นว่าเลี้ยงไปโดนไปได้ก็ยังมิดคีรีอยู่ คือพอสมุนเว้าล่ะครับคันเฮาเลี้ยงควายถือกมันสิม่วนไปหน้าได้ว่าต้อม
ครับแม่นอยู่พ่อ
ม่วนไปหน้าไปตัดหญ้าแต่ละมื้อก็น้ำมันก็บ่เบิดหน่อยได้ว่าต้อมมันสิบวกไปทุกอย่างนะครับคันผู้ใดจับมาแพงคือแพงไปเรื่อยได้ว่าต้อม
ครับ คือเราซื้อในราคาถือมันก็ได้ทุนคืนเร็วนะพ่อเนาะกำไรได้เร็วเนาะ
ครับผม แต่ว่าตัดหญ้าจัก 2-3 เดือนนี่เบิดน้ำมันบ่หน่อยได้ว่าต้อม
ครับพ่อ
ค่ารถไปขนไปเข็นอยู่ครับผม
<laughs>
บ่เบิดหน่อยผมก็ขึ้นเห็นในจุดนี้ครับผม
ครับพ่ออ่ะพ่อเบิ่งคมไหมครับ
ครับผม
ครับพ่อนี่คือคมที่3นะพ่อเนาะ
ครับผมคมที่3ครับคือแพ็ก3เบาต้อมนะครับ
โอ้พ่อจะเปิดเป็นแพ็ค3 นะครับ
ครับผม
เอารายละเอียดแต่ละตัวครับพ่อ
รายละเอียดครับแม่นี่ก็คือเป็นแม่ลูกครับผมแม่ลูกตัวเมียเบาต้อม สูง132บวกลบเบาต้อม อันแม่เพิ่นถึงว่าสองบวกลบเป็นลูกตัวเมียบ่าวต้อมถือว่าหนาดีมากเลยครับ ลูกเพิ่นครับ
โอ้ลูกตุ๊กตัวเมียนะครับ
ครับผมแม่ก็หนาเขาดีแล้วบ่าวต้อม แม่
พ่อลูกเพื่อนได้จากเดือนแล้วครับ
ลูกเพิ่นได้3 เดือนกว่าบ่าวต้อม
โอ้ยกระดูกแข้งขามันดีนะพ่อเนาะ
ครับลูกแข้งขาดีแม่ก็หนาเขาดีหัวโหนกดีแล้วบ่าวต้อมนี่ แต่แม่ก็เปิดไว้29,000 บาทแล้วบ่าวต้อมนี่
แม่ลูกตัวเมียนะครับ
ครับผมเปิดไว้ 29,000 บาทครับแต่ว่าบาทนี้มันมีตัวนี้อยู่ในคอกเดียวกันครับเอามาน้ำกันครับ
โอ้ สาวน้อยครับสาวน้อย
สาวน้อยเปิดใช้กันครับ เปิด44,000 บาทครับอัน3ตัวนี่ครับ
อ๋อคันย
ครับผม
กทั้งเบิดกะที่ถือลงนะพ่อเนาะ
ครับที่เมื่อคือเหมือนกับคือเปิดไว้44,000ถ้าแม่นั่งกับอัน23,000เพื่อเอาเบิดก็ได้ครับผม เอา
โอ้พ่อแม่นางเพิ่นคือ
ค่ายดีแล้วครับนี่ครับหางยังดีเอียดนะครับ
เนื้อหนังมังสาดีนะครับเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับพ่อ
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกเบิ้มพันล้านบ่าวต้อมนี่ครับผม
โอ
ครับถือว่ามาดีบ่าวต้อมนี่หน้าตาดี
้ ได้จากเดือนแล้วครับ
เพิ่นนี่ได้ขวบกับ2 เดือนครับผม
โอ้แต่ว่าเนื้อหนังกระดูกมังสามาเต็มเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม ได้ 14 เดือนบ่าวต้อมครับผมได้หัวก็ได้น่องครับผม นี่แหละครับแม่นี่หน้าเขาดีแล้วบ่าวต้อมหัวโหนกแล้วก็นุ่มครับเป็นแม่ลูกแรกเลยครับนะครับ
โอ้แม่ลูกแรกนะครับพี่น้อง
ครับอันความใหญ่ความสูงไปต่ออีกแล้วบ่าวต้อมเนี่ย
เพิ่นยังไปได้อีกหลายนะพ่อเพิ่นเป็นควาย
ไปนี่ไปครับแต่แม่นี่เปิด 29,000 ครับผม
ลูกแรกนะครับ โอ้แม่นี่เด้แม่สาวครับ
แม่สาวกับเป็น เปิดไว้23,000ครับเอาทั้งหมดเลยครับเพราะว่าได้ไปส่งอย่างเดียวว่าต้อม
ครับ
ต่อได้หลายเติบครับผม
พี่น้องครับในราคานี้ยังต่อได้หลายเด้อครับ
ครับผม ลูกก็ถือว่ามาดีได้ว่าต้อมถือว่าแม่ลูกนี่ถือว่านุ่มแหละครับผม
พ่อผมมักแต่แม่สาวแล้วครับ
ครับแม่สาวก็ถือว่ามาดีครับนี่ครับไปปล่อยใส่หมูได้แล้วครับ
นี่ แม่สาวหน้าตาไหมครับ
เอาพันธุกรรมของเบิ้มไปใส่หมูไว้ก็ได้ครับนี่ครับเก็บเป็นแต่เก็บอยู่ได้ว่าต้อม
พ่อเพิ่น
ราคายังต่อรองได้ครับผม
ครับเพิ่นเป็นเลี้ยงอยู่แม่พ่อควายแต่ละตัวไหมครับ
แต่เลี้ยงครับขนยังก็ดีหางก็ดีครับผมนี่ ลูกตัวนี้ก็ถือว่ามาดีได้บ่ต้อมนี่
เพิ่นหิวนมแล้วพ่อ
ครับ <laughs> นุ่มนะครับ
แม่นครับ เอาไปเบิ่งตัวไม้ครับพ่อครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผมแล้วกันที่ซีบ่ต้อมแม่นี่ก็คือแม่ลูกตัวเมียครับผม เป็นอันลูกสาวเบิ่มพระลานบ่ต้อมตัวนี้
โอ้มีพ่อมีใบให้บ่
มีใบครับผมมีใบครับเพิ่นนี่ก็เป็นลูกสาวปังแปดเลี้ยวบ่ต้อม
เดี๋ยวพ่อผมขอเบิ่งใบแม่เพิ่นก่อนครับ
ครับผมแม่อันนี้คือใบแม่เบิ่มพระลานครับผม
โอ้นี่เด้อพี่น้องอันนี้คือใบของแม่เพิ่นนะครับ
ครับผม
อันส้นลูกเด้อพ่อลูกผู้ใดครับ
อันลูกของเพิ่นเป็นลูกของป๋าปังแปดเลี้ยวบ่ต้อมแข้งขาเงามากเลยครับนะครับ
ป๋าปังแปดริ้วเด้อพี่น้องนี่เอกสาร
ครับผมเป็นแต่เก็บเด้อบ่ป้อม
ชัดเจนครับ
เป็นแต่อนุรักษ์ไว้อยู่ครับเพิ่นเป็นแต่เก็บครับนี่ราคาก็ถือว่าประหยัดครับนะครับลูกเพิ่งได้ลูกแรกบ่ต้อม ความสูงเพิ่น135บวกลบครับผมนี่
โอ้เป็นควายลูกแรกพี่น้อง
เป็นควายลูกแรกครับถ้าเป็นสาวก็ถือราคาบ่ต้องห่วงครับคือแสนกว่าแต่แม่เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็เปิดไว้34,000 บาทครับผม
ลูกสาวตัวเมียพร้อมนะครับพี่น้อง
ครับลูกเป็นลูกปังย่างดีครับหายากอยู่ได้ประจำนี่ลูกปังเพราะว่า
โอ้พ่อ
เพิ่นแข้งขาดีมากถือว่าสูงได้ประจำบ้านใหญ่ซื้อครับนี่ครับ
ควายมีเขี้ยวมีสายนะครับพี่น้อง
ก็มีเสียมีสายครับ
ต้องรอเวลาจักหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ2 ปีกว่านี่ปั่นดึงขึ้นครับซุ่มนี่
แต่ว่าผมสังเกตเบื้องแข้งขาเพิ่นมาไหมพ่อเนาะ
ครับแข้งขาดีครับ
แข้งขาเพิ่นหยวกๆดีไหมครับ
ครับคือเพิ่นว่าแหละบ่ต้อมสายอุทัยต้องใจเย็น
ครับ
โตช้าแต่โตแน่นอนมันคุ้มเพิ่นว่าอีหลี เห็นมาเบิดแล้วบ่าวต้อมเพิ่นเว้ามาสังเกตมาแม่นความเพิ่นหมด
ครับผมเอาเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นครับพ่อ
ครับหน้าตาหน้าเขาดีมากเลยครับนี่ครับ
โอ้ยเขาใหญ่แม่นพ่อเขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่ครับผม เขาใหญ่หัวใหญ่ครับผม ลูกแรกเพิ่นก็ยุบซ้ำนี่แหละบ่าวต้อม กระจ้อยแน่ครับเพราะว่าเพิ่นอยู่พันอยู่เป็นลูกแรกครับผม
เอาพ่อย่างวนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ครับผม ครับถือว่ามาดีแล้วบ่าวต้อมนี่ถือว่าสูงดีครับผม กินหญ้ายังง่ายๆเลยครับนี่ เพิ่นจะมีตำหนิอยู่อย่างหนึ่งคือบ่าวต้อมบ่ถือว่าบ่มันตำหนิก็ได้เพราะว่าเพิ่นเล็บ เพิ่นขังแม่บ่าวต้อมเพิ่นเป็นควายขังแล้วก็เลย
โอ้
เง่าแน่ครับเง่าก็กันขังและเล็บนี่แหละแต่ว่าแนะนำว่าบ่ให้ไปแต่งนะบ่าวต้อม
เด็บด้านหลังนะพ่อเนาะ
ครับผมเพราะว่าดินนานี้มันนิ่มนะบ่าวต้อม
ครับ
ถ้าเป็นดินเศร้าอ่อนแล้วก็คือบ่ได้พอเดือนเท่านั้นกับปลายบินกับเพียงกันแล้วบ่าวต้อมแต่นี่ก็ออกไปหลายแล้วครับ
ครับพ่อคือพ่อจะแนะนำคือว่าให้เพื่อนได้ย่างดูๆเนาะพ่อเนาะ
ครับเห็นได้ยังดูได้ปล่อยแน่ได้หยังแน่ ถ้าเป็นมีดินมีหินแน่แห้งแล้วเร็วครับนี่เพราะว่าดินนานี้มันนุ่มแล้วว่าต้อมเล็บสิบ่หวนไว้ครับผม
ครับ
นี่บ่ต้องไปแต่งว่าต้อมอันนี้คือเขาบอกกันว่าต้อม
ครับพ่อเอาดีแล้วครับพ่อดีแล้วครับ
นี่ละมี ครับมีเท่านี้ครับผมคันผู้ใดอยากได้มักแม่นี่ว่าเป็นลูกเบิ้มพันล้านหรือลูกเป็นลูกปัง แปดริ้วกะให้โทรมาถามพอสมบูรณ์ว่าเล็บมันเป็นแบบไหนผมจะมาสู้ฟังอีกทีนึงครับผม
ครับ
นี่ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมก็คือซื้อควายก็ซื้อมีพันธุกรรมนำบ่าวต้อม
ครับ
มันจะมีหม่องขึ้นต่อ จะสิว่าโอ้ยมันบ่สำคัญดอกบ่แม่นเด้บ่าวต้อมผิดกันอยู่เด้เนาะ
แม่นครับพ่อ
ต่างกันอยู่ครับผม
พันธุกรรมจังใดมันก็ดีกว่าบ่มีพันธุกรรมอยู่แล้วครับ
ครับการเจริญเติบโตการ
แม่นครับพ่อ
เฮาสิผสมกับตัวใดไข่สายกับตัวใดกะ ส่งลูกได้เร็วเด้บ่าวต้อมได้ดังใจเฮานะครับ
ครับ แม่นครับพ่อ
ครับอันบ่มีพันธุกรรม ก็ได้พัฒนาไปโดนก็กัน แม่นบ่ว่าต้อมว่า
แม่นครับถูกต้องครับพ่อ
ก็ได้พัฒนาไปโดนก็กันนี่แหละครับซุ้มนี่ ใจน้อยก็ซ้ำนี่แหละครับแต่ว่าใหญ่ขึ้นถือว่า ตั้งตาไว้อยู่ได้เนาะบ่าวต้อมถือว่าแข้งขาเพิ่นยังก็ดีมากเลยครับนะครับ
ต้องรออายุจักหน่อยพ่อ
ครับรออยู่จังหน่อยคือ 34,000นี่
แม่นครับ
ตะกี้เพิ่นว่าให้กัน120,000ก็แม่นดีแล้วบ่าวต้อมเพิ่นก็เว้ากันมัดเลยครับนี่ครับ
แม่นครับลูกสาวเบิ่มนี่มันบ่ธรรมดาเลยครับพ่อ
ครับ ครับ ตะกี้แต่ว่าก่อนโควิดจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ประมาณขวบกลัวๆมันสิเป็นตาฮักมันบ่ล่ะ
ครับ
พอเป็นแม่ลูกอ่อนมันยังดีได้บ่ต้อมถือว่าได้ลูกตัวเมีย คันเป็นตัวเถือกก็สิไกลก็นี่ว่าต้อม
ตก <laughs> ตกไก่เลยพ่อเนาะ
ครับผมอันนี้คือสิดีไปนาครับนี่ผมอันราคาจังซี่กับโตจังซี่
โอ้ย
อันนี้คือสิดีไปนาเกินคาดว่าต้อมเลยครับ
ครับพ่อ ครับพ่อนี่คือรายการที่5เนาะ
รายการที่5ครับนี่คือแพ็ค3เรียบร้อยต้อม อันนี้คือ
โอ้แพ็ก 3 นะครับ
ครับ แพ็ค3คือแม่ลูกกันแท้ครับผม ตัวเมียมัดสุดตัวบ่ต้อม เพิ่นนี่
โอ้พ่อเบิ่งละเอียดแต่ละตัวครับ
ครับแล้วอย่าเจอตัวครับเพิ่นนี่แม่ลูกน้อยของเพิ่นเนี่ยครับเพิ่นนั่นเป็นเอี้ยแท้ๆเด้อบ่ต้อมนั่น บ่แม่นว่าจับมาใส่อันนี้คือของแท้
ครับพ่อ
ถือว่าให้ลูกที่มากเด้อบ่ต้อมเจ้าละก็บ่ขี้ไล่ครับให้ลูกดีมาก เพิ่นนี่ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับพ่อ
ความสูงเพิ่น136ครับบ่าวต้อมรับประกัน36 บวกลบครับผมยาวดีสดสดบ่าวต้อมหน้าเขากะหายากอยู่ได้บ่าวต้อมจังซี่
136 นะครับ หน้าเขางามเลยครับพ่อ
ครับหน้าเขาหน้าตาครับผม
อัตลักษณ์ชัดเจนเบิดทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ ถือว่าเบิ้งเอิกเผาหรือบ่าวต้อมควายมีพันธุกรรมครับผม
ครับ
ครับผมถือว่า
เล็บแข้งเล็บขาใส่ได้พ่อ
โอ้เล็บถือว่ามาดีครับผม ถือว่ามาดีมากครับ
แสดงว่าแม่เพิ่นนี่ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
ท้องว่างครับเพราะว่าลูกเพิ่นนั่นได้ หัวก็25 26 มือแต่ว่าป่านว่าเดือนนึงได้บ่าวต้อมนั่น เป็นตัวเมียอย่างดี
พ่อแต่ว่า ตัวลูกสาวตัวแรกเพิ่นนี่แล้วครับ
ลูกสาวตัวแรกก็เขาเปิดหน้าตาดีมากเลยครับนะครับเป็นหลานของเบิ่มพันล้านครับนี่ครับขาบักใหญ่แล้วครับนี่ครับนี่
เนาะ โอ้ยหน้าตางามพี่น้อง
เป็นพันธุกรรมเบิ่มพันล้านครับผมนี่ครับ
อุ้ยหน้าตาแม่พี่น้อง
ครับผม ครับ บานี้เพิ่นนี่เป็นลูกเก้ายอดเด้อบ่าวต้อมนี่มีใบครับผมบังหัวโหนกบักใหญ่ครับผมนี่
เอาตัวแม่ดิพ่อ
ครับสายอุทัยอย่างดีครับตัวเมียครับขาบักใหญ่
โอ้ โอ้พ่อมันท่ายดีด้วยครับนี่ครับ
ครับท้ายดีหัวหางคักเด้อบ่าวต้อมพูดอ่ะ เบิ่งหน้าเพิ่นดูยางไปทางคุณดู
โอ้แสดงว่าแม่เพื่อนให้ลูกดีเด้พี่น้อง
ครับ
พี่น้องก็เบิ่งบั้นท้ายนะครับแต่ละโตเด้อ
ถือว่ามาดีบ่าวต้อมเบิ่งลูกน้อยเพิ่นนะครับจี้เพิ่นเบิ่งดีๆนะครับหัวโหนกบักใหญ่แล้วค้รับ
อุ ยพี่น้องควายแม่นี่ไหมครับ
ครับผมถือว่าให้ลูกดีมากครับเพิ่นนี่
เพิ่นส่งลูกใส่ได้เลยนะครับ
พลังน้ำนมดีขนาดเพิ่นนี่เศร้านมกับบ่ยุบเด้อบ่าวต้อม
พ่อเบิ่งบั้นท้ายเพิ่นดูล่ะครับ
ครับเบิ่งตาแต้มดีๆได้อบ่าวต้อมเพิ่นนี่
ก้นหางไงคักไหมครับ
ครับคนหางบ่ต้องห่วงนะครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ กกหางใหญ่แล้วก็หางยาวเด้อบ่าวต้อม เพิ่นนี่ก็ถึงว่าลำตัวยาวพร้อมครับนี่ครับหน้าตาดี ลำตัวยาวบ่บ่าวต้อม
ถือว่ายาวใส่ได้เลยครับพ่อ
<laughs> ครับผม
ถือว่ายาวใส่ได้เลย
หางข้างคักบ่าวต้อมตัวนี้ขาแข้งขาดีมัดเอิกเผากว้างขวางครับนี่ครับ
แต่ผมมักที่สุดคือการใจลูกเพิ่นพ่อ
ครับการใจลูกพลังน้ำนมดีได้ว่าต้อมขนาด ได้น้องแล้วยังบ่ยุบครับ เบิ่งสีสันยังคือควายกินนมเลยว่าต้อม
อืม
บัดนี้อยากแนะนำให้เบิ่งลูกตัวนี้ว่าต้อมเดี๋ยวตัวนี้เพิ่นเบิ่งลูกละ นี่ว่าต้อม
<laughs>
นี่ครับ
พ่อเป็นตาซังนะพ่อเนาะ
โอ้หัวโหนกบักใหญ่ครับผม
หัวโหนกยังไง
หัวก็ได้21 22มือนึงครับ
กระดูกแข้งขาดีคักไหมพ่อ
ครับนี่ครับขั้ว21 22มือครับ ถึงมาอยู่มาครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ
เอ้ยตาหักแล้วพ่อ
หูบักใหญ่แล้วครับหูเพิ่นข้อบักใหญ่ครับ
พ่อ แพ็ก3นี่พ่อเปิดไปหลายปานไหนครับ
เปิดไว้ 47,000 บาทบ่ต้อม
เอาพ่อกันพี่น้องเงินบ่ฮอดบ่ถึงเดี๋ยวให้ฉีกบ่
กาฉีกได้ครับผมอยากได้แม่ลูกคืออยากได้ยังไงก็ได้ครับเพิ่นนี่ก็เป็นตะถือไว้พันธุกรรมเนี่ยบ่ต้อมเนี่ยร้านเบิ่มพันล้านนี่ครับผม ถือว่าดีมากเลยครับนี่ครับ
สอนไว้พี่น้องราคากับตัวควายไหมครับ
ครับ ครับผมถือว่ามาดีครับแม่เพิ่นก็คักได้บ่ต้อมนี่เง่าครับลำตัวเง่าขนาดเขาดีครับ ให้ลูกกับลูกตัวเมียอีกครับนี่ครับนี่ครับเบื้องขาเบื้องเอิกเผาว่าจำการข้อก็ดีเจ้าครับ ถือว่ามาดีครับผม
ชัดเจนเลยพ่ออัตลักษณ์ควายไทยนี่ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจน พูดนะครับลูกเพิ่นน่ะ ถือว่ามาดีครับครับ
<laughs> โอ้ยหัวโหนกคักนะพ่อเนาะ
หัวโหนกบักใหญ่หัวใหญ่ก็ใหญ่ก็แม่อีกครับ
นี่ละนี่ละพ่อควายสิใหญ่ครับควายงามๆต้องเป็นสิเลยครับ
ครับผม
นี่เบิ่งใหญ่เพื่อนพี่น้องหน้าตางามคักไหมครับ
เบิ้งใหญ่เบิ้งเขาเปิดครับเขาเปิดดีขนาดครับผม
เขาเปิดเขาใหญ่เลยครับ
ครับเขาใหญ่ครับผม แข้งขาก็ดี
กระดูกแข้งขานะพ่อเนาะ
เล็บการข้อก็ดีได้บ่ต้อม
โอ้ยชัดเจนเลยพ่อ
ครับผม แล้วก็เป็นลูกของแท้เลยครับนี่ครับบ่ได้จับมาใส่กัน ครับผม
ยืนนิ่งคักไหมพี่น้อง
ยืนนิ่งครับแต่ว่าเชื่อง
นิสัยใจคอนี่เชื่องคักนะพ่อ
ครับเพราะว่าพันธุกรรมเพิ่นดีแล้วว่าจำเชื่องครับยาวลำตัวยาวครับผมนี่ครับ
แมนครับพ่อ
ลำตัวยาวมากครับคำว่า
โอ้พี่น้องสู่เท่าไรไหวเท่าไรให้คุยกับพ่อสมบูรณ์เด้อครับ
ครับ เสื้อที่ได้มาได้บ่ต่ำนี่บ่ว่าไปเราได้โลดเด้
ครับพ่อ
<laughs> เขาเจ้าบ่ใครว่าซ้ำครับกล้วยคอนเขาเจ้าอยากมีความอยากได้มีแนวอยากได้เขาเจ้าเลยขายซ้ำนี่ยังอยู่หันหลายครับ
หลายนะครับ
ครับ
พ่อคอยเจาะมาให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงนะพ่อเนาะ
ครับถือว่าเอามาให้พี่น้องได้เลี้ยงให้ว่า อันมันถือว่ามันมาดีพ่อสมบูรณ์มักกะถือว่า
ผ่าน
เฮาเอามาขายให้เพิ่นได้เล่มไปต่อได้บ่ต่ำเพราะว่า ซื้อมานี่บ่ว่าขายแล้วแล้วไปบ่แม่นครับคือถือว่ามักแล้วก็เพิ่นเลี้ยงไปก็ถือว่าได้ดีแล้วบ่ต้อม
ครับ
ครับตอบโจทย์ได้ดีครับบ่ให้ราคาอยู่ไกลครับผม ให้ราคาไปกันได้ครับ
ให้ราคาพอไปพอมานะครับ
ถ้า บ่ ครับผมบ่ต้อมครับเพิ่นนั่นก็เพิ่นนี่ใหญ่ขึ้น กำไรถือว่าหลายเติบได้บ่ต้อมนี่ ครับ
47,000ที่พ่อเปิดไว้
47,000 ยังต่อรองได้ครับผม
เอาพี่น้อง
ใครก็เฮาซื้อแม่เดียว50,000กว่า <laughs> ห่างแม่เส้งบ่ติดก็มีแล้วบ่ต้อม
แม่นครับพ่อ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องผู้ที่มีงบน้อยนะครับที่ต้องการหา
ครับผม
อนาคตแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม
ค่อนข้างจะเอาไปเลยแพร่ไว้นะพ่อเนาะ
ครับแพ้ไว้แล้วครับแล้วก็
ตัวเมียทั้ง3 นะครับ
ครับ ได้ค่อยนุ่มพร้อมมาต้อม
แม่นครับพ่อโอ้ยมักแล้วอยู่พ่อราคาพอฟังคักนะครับ
ครับราคา 47,000ยังมีหม่องเว้ากันได้เด้บ่ต้อม
ครับพ่อเอา ไปเบิ่งตรงไม้ครับ
ครับผม
ครับพ่อนี่คือรายการที่6เนาะ
การที่6 ล้านสุดท้ายครับเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านครับผมนี่ครับ ใบเพิ่นหาให้บ่ได้ครับถ่ายยุทธแต่ว่าโดน เพิ่นขายไปหลายชุดหลายหยังเอาไปผิดกันหลงกันเลยครับบ่
โอ้ย
ครับมีใบบัตรสุโตแต่ว่าตัวนี้หาบ่เห็นครับนี่เพิ่นว่าสิอาทิตย์หนึงสิหาให้ดอกว่าซั่นค่าเห็นก็สิได้เนาะบ่ต้อม
ครับพ่อ
อันนี้ก็คือเบิ่มพันล้านลูกสาวเบิ่มพันล้านของแท้ครับเบิ่งขาเลยบ่ต้อม
พ่อเบิ่งกระดูกแข้งขาเพิ่นไหมครับ
ครับเบิ่งขากับเล็บกับเบิ่งข้อครับผม แม่นี่สถานะคือมีท้องได้6 เดือนบ่ต้อมตรวจแล้วครับ
ท้องกับตัวไหนครับพ่อ
ท้องกันอันท้องกับลูกชายกล้วยน้องบัวครับอันเพิ่นนั่นก็สูง้ 160กว่าแล้วครับ
โอ
ผสมตะกี้เพิ่นผสม 3,000 ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นผสม 2,000 คันเอามาเองเพิ่นเก่า 1,500 เนี่ยบ่ต้อม
ครับพ่อ
อันเอาตัวเมียมาเอง อันนี้เยอะคอกใกล้ๆกันครับเพิ่นผสมแล้วครับนี่ครับคือตรวจท้องแล้วก็รับประกันครับผมคือผสมกิ่งบ่มีใบแล้วบ่ต้อมมันเป็นกล้วยพี่น้องกันเลยจังซี่ไหมครับ บัดนี้ก็ ไอ้ลูกกล้วยน้องบัวบ่ขี้ไล่ได้บ่ต้อมครับมัน
ครับสูงสิครับ
โอ้สูงไงมากครับงามครับ งามมากเลยครับผมว่ามันลูกกล้วยน้องบัวสิบ่ให้ลูกปานนี้
โอ้ให้ลูกเก่งครับกล้วยหนังวัวครับ
ไปเห็นครับอู้เกินคาดครับผม
ครับพ่อ
คันเป็นตัวแม่ก็บ่รวยบาง5 ล้านครับกล้วยตัวนั้น ถึง160กว่าอ่อนๆอย่างนี้บ่ต้อม เดี๋ยวบ่ต้อมที่จูงให้เบิ่ง
ยางบนเลยครับยางบนเลย
เบิ่งขากับพ่อแล้วบ่ต้อมพุ่น
<laughs>
แต่ละกับเอวเผากับข้อครับกับหัวใหญ่ได้บ่ต้อมกะโหลกหัวใหญ่มากเขาก็ถือว่าเปิดดีได้บ่ต้อมนี่เพิ่นก็หาเขาจังซี่แหละครับ
แมนครับพ่อ
ใหญ่
เอาพ่อแม่แยงสิเด้พ่อเปิดไปเท่าไหร่ครับ
อันเปิดไว้อัน 37,000 บาทบ่าวต้อม
37,000 นะครับคือซื้อหนึ่งได้สองนะครับ
ครับผมยัง ครับที่1 2ยังต่อรองได้ครับถือว่า ออกมาเถิกบ่แม่กับยาครับผมว่าเกินคาดก็เพราะว่าพ่อเพิ่นกับคักแม่เพิ่นกับบ่ขี้ไล่แม่บ่าวต้อม 30,000 กว่ากับบาทนี้สูงส้นสูง139เด้อบ่าวต้อมนี่รับประกันไว้38แต่ว่าเรื่อง40ถึงอยู่ได้บ่าวต้อมเพราะว่ายังอยู่เส้นเดียวนึงไหมครับ
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันหยุดใหญ่ไหมพ่อเนาะ
ครับยังไม่ทันหยุดใหญ่ครับผมยังเพิ่นนี่เทิงเพิ่นแห้งอยู่ได้บ่าวต้อมลูกเพิ่นหัวก็แยกนมครับผม
ครับผม
ป่านนี้ตรวจท้อง ก็ซื้อเสียงมาว่า มันมีเวลาหมอก็อยู่พอดีก็เลยโทรมาเบิ่งติดอีหลีบ่าวต้อมติดใหญ่เลย
โอ้ย
ล่วงเข้าไปเห็นเลยครับ
พ่อควายจังซี่แหละเป็นให้ลูกดีครับพ่อ
ที่ครับพวกที่ให้ลูกดีครับราคาก็บ่แพงครับผม
เนาะหนาๆสิเนาะพ่อเนาะ หนาๆแข้งขาใหญ่ไหมพี่น้อง
ครับ ครับ ราคาขาเนี่ยแหละครับมันคัก
<laughs>
ครับ
ขากระดูกแข้งขาใส่ได้ยังมากเลยพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆนะครับ
ครับ แต่แม่เพิ่นก็ 144แล้วบ่ต่ำนี่
โอ
เพราะเพิ่น้นี่ผมว่าสิสูงคักเติบอยู่ถ้าทำนี่ก็39แล้วไหมครับภาษามันจอยสิได้บ่ต่ำนี่
ครับพ่อ
แต่ผมนี่ผมว่า144 45ดีบ่ดีไกลแม่ เฮาไปแล้วสิบ่สูงบัดวัดได้หลายได้บ่แต่มันหนา
มันหนาเนาะพ่อเนาะคือจังควายบ่สูงแต่เขาใกล้นี่นุนคัก
มันหนาครับผม ว่ามันสิวัดได้36 37บ่แม่นมีแต่44ครับเพิ่นนี่ครับ เพราะว่ามันแห้งกับเรื่อง ครับออกลูกมาใหม่กว่านี้คือเลยเนาะบ่าวต้อมเนาะถือว่าเลยหรอครับถือว่าเลย4ครับผม
ครับพ่อ
นี่คือเชื่องมากแล้วครับนะครับเอาตั้งไว้ใช้กับยูครับนี่ครับ
พ่อบ่ตื่นบ่หยังเลยเนาะพ่อเนาะ
โบ้ยบอกครับเชื่องอันนี้มันคุ้ยเพิ่นเลี้ยงแล้วก็ ไอ้ลูกเต้าเขาเจ้าลูกหลานเขาจะก็ขี่บ่ายอยู่ว่าเศร้า มันอยู่กับเด็กหน่อยวนมันก็เลยเชื่องไม่บ่าวต้อมง่ายครับตัวนี้ครับ ราคาก็ 37,000ก็ถือว่าเปิด
37,000นะครับพ่อ
ครับผม
ซ้ำซื้อพันธุกรรมเพิ่นล่ะพ่อเนาะ
คำซื้อพันธุกรรมครับ <laughs> พันธุกรรมถือว่าฟรีรถบ่าวต้อม
โอ้ย
ซื้อเอาโตเพิ่นนี่แหละครับแต่ว่าพันธุกรรมแถมมาเลยครับ
ครับพ่อ
แถมทองอีก แถมพันธุกรรมอีกเลยครับนี่ครับแต่บ้านๆก็ขายก็เปิดซ้ำนี่ได้บ่าวต้อม
ครับพ่อ
แต่บ้านๆนั่นแต่ว่าให้สูงจังซี่ ก็เปิดซ้ำนี่ล่ะ
ก็หายากพ่อก็หายากคือเก่าครับเนาะก็บ่ค่อยหลุดมานะครับ
ครับผม ครับ ส่วนมากเพื่อตัวนี้ก็คือเปิดเห็นเปิดข้าเจ้ากับบ่ได้ว่าไผหรอกครับของไผของมันซื้อไผซื้อมันคือ 49,000 ขึ้นไปครับ 45,000 ขึ้นไป อันนี้เปิด37ให้พี่น้องครับว่าผู้ใดเร็วอยากได้ควายเลี้ยงง่ายหลักพันธุกรรมดีก็โทษเลยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับพ่อโทรมาเลยครับ
บ่ต้องว่า ไปเบิ่งกันนะคือว่าคันมาเบิ่งถือว่าบ่ทันแล้วบ่าวต้อม
ครับ
เพราะว่าถ้าพอสมบูรณ์เอามากก็มักนะครับ
<laughs>
เก็บจังซี่
โอ้พ่อ
สิบ่ดีว่าผู้ใดคือทางเสียก็ได้
ผมถือว่าคนก็ค่อนข้างจะมักในราคานี่กับตัวควายตัวสมีไหมพ่อ
ครับผม อันมันมีแนวนึงคือหูเพิ่นล่ะครับเพิ่นฟาดกับนี่บ่ถือว่าน่าเกลียดเนาะบ่าวต้อมก็มีปลายหูด้านๆนิดนึงล่ะครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับบ่สิว่าพอสมบูรณ์บ่บอก
เพิ่น ครับครับพ่อ
บ่แม่นว่าน่าเกลียดสิหวนเสียงไปหน้าก็มีซ้ำนี่แหละครับปลายหูมาฟาดกับเขา
โอ้พัดกับเขา
ครับเขามีซ้ำนี่ครับบ่เลิกบ่หนาไปอีกครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผู้ผมFC
นะครับ ครับพ่อ
อันเป็น FC ช่องของบ่าวต้อมเลยครับ ผมกับบ่าวต้อมก็คบกันมาแล้วครับถือว่า ถือว่ามาดีทุกตัวมาดีทุกรายการครับผมจะตอบรับดีมากครับบางหันก็ขอขอบคุณโอ้เอาหลายครับเป็น10 กว่าคมบ่าวต้อม
ครับพ่ออุ้ย
ทั้งจับมาใหม่ทั้งหยังไป ส่งให้ว่าส่งซุมือ
ครับพ่อ
รถ3 คันไปส่งถึงเมื่อครับกาฬสินธุ์4-5
ครับ
หม่องแล้วก็ มายันผาขาวอันไอ้นี่ครับหนองหินนี่ก็บ้านตาดคาบ้านหยังครับขอบคุณคุณพ่อเด้อเอาเพื่อนน้ำพ่อสมบูรณ์ก็ให้ ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานตลอดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณคุณพ่อหนึ่งอยู่สาวัตถีครับผมอยู่ตำบลสาวัตถี
ครับพ่อ
เอาแม่ลูกไปแม่ลูกมาตรฐานเลยครับลูกดีแล้วก็พ่อหนึ่งก็อยู่นี่แหละครับอยู่ อำเภอบ้านฝางอำเภออะไรครับ FC เกาหลีก็มีคมหนึ่งครับผมไปลงให้พ่อแม่เลี้ยงลูกมาตรฐานขนาดครับขายเพิ่น32เดี๋ยวพ่อจำโอ้บอกเพิ่นว่าลูกหลานเอ้ยจะหาเงินมาบ้านมาซองลูกหลานโชคหมานอีกปีหน้าเพิ่นก็กลับมาซั่นว่าขอบคุณหลายๆ
ครับ
FC ที่ผ่านมาบ่าวต้อมกะนี่ก็มื้อนี้ก็พ่อสมบูรณ์กับบ่าวต้อมก็ขอ กราบลาพี่น้องทุกคนกับให้ติดตามไปเรื่อยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับพ่อ
ตัวแรกฮอดตัวสุดท้ายครับล่ำมวนไปนาหลุดหลายไปนาครับผม ผู้ใดติดตามพ่อสมบูรณ์แล้วครับเดี๋ยวนี้ครับมีรถขนย้ายให้ครับมีต้องการยกขนย้ายงัวควาย เรียกแลกเปลี่ยนซื้อแลกขายกันพ่อต้อม
ครับพ่อ
มาผู้ใดอยากเปลี่ยนแม่นั่นแม่นี่มีควายเถิกไงอยากเปลี่ยนควายเถิกน้อยเถิกอยากเปลี่ยนแม่ม่านควายจังไดก็เปลี่ยนกันได้ครับผม
โอ้พ่อคือเนี่ยคือพ่อ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ
ครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนครับผมแล้วก็มีเสื้อครับมีเสือให้ผู้ใดซื้อความพอสมบูรณ์กับมีเสือตัวหนึ่งครับถือว่า
โอ
ให้เป็นกำลังใจบ่าวต้อมพ่อได้ขึ้นฮอดกันครับผม้
บอกพ่อ โอ
พ่อได้ขึ้นฮอดกันครับผม
โอเคครับพ่อ
ครับหลังจากนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณครับที่ผ่านมาสวัสดีครับ
ครับพ่อขอบคุณกันครับ
ครับ